สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ทุกค่ายเลยนะครับ Delivery แล้วก็ เอฟ ซี ที่รับชมช่องลักไก่ Channel ของผมนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับมา มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเพชรนะครับ ว่า เก็บเพชรทำไม เก็บเพชรแล้วได้อะไร นะครับ พอดีเห็น หลายคนนะครับที่เข้ามาใน ช่องผมแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ใต้คลิปวิดีโอ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องเพชรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมา สรุปให้สั้นๆนะครับ ผมจะมาสรุปสั้นๆนะครับ ให้มันได้ใจความที่สุดนะครับ ไม่ต้องยาวนะครับ <laughs> ก็ ในความเข้าใจของผมนะ Grab มันจะมีอยู่ สาม ประเภทนะครับ GrabFood Champion GrabFood Hybrid แล้วก็ Grab Bike นะครับ สามอย่างนี้นะครับ เพชรจำนวนเพชรจะไม่เท่ากัน ตัวคูณก็จะต่างกันไปนะครับ แล้วก็ในหนึ่งประเภท เพชรมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามอีกนะครับจำนวนเพชรก็ ต่างกันนะครับ ตัวคูณก็ไม่เหมือนกันอีกนะฮะ ตัวคูณนี้มันคืออะไร ตัวคูณมันคือจำนวนเงินนะครับ ที่จะเอาไปคูณกับเพชรที่เราเก็บได้นะครับ เพชรมันก็จะมีอยู่ ห้า ระดับนะครับ ตามที่ Grab เขากำหนดมานะครับ แล้วก็จำนวนเงิน ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเก็บเพชรได้เยอะ นะฮะ แล้วก็ ของผมที่ผม ขับอยู่นะครับ ผมเป็น GrabFood Champion นะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ สองแปดห้า โซดากับน้ำแข็ง ไม่ใช่ <laughs> นะครับ <laughs> หยอกๆนะครับ หลุมแรกนะครับ จันทร์ถึง ศุกร์วันธรรมดา เพชรหลุมแรก สองแปดห้า ตัวคูณจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนมากผมจะแตกหลุมเดียวพอแล้วนะครับ <laughs> ก็ เอามาคูณกับ สองแปดห้า มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพชรมันจะ หลุมแรก สามร้อย นะครับ ตัวคูณจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติถ้าเราเก็บได้นะครับ มันก็ยังมีเงื่อนไขของ Grab อีกว่า เราผ่านเงื่อนไขไหมเงื่อนไขมันจะมี เปอร์เซ็นต์ยกเลิกงาน เปอร์เซ็นต์ปัดงานนะครับ สมมุติเราผ่านเงื่อนไข มันตัดมันจะไปตัดรอบเที่ยงคืนนะครับ มันก็จะประมวลผลนะครับ ถ้าเราผ่านเงินมันจะเข้าเที่ยงของของอีกวันนะครับ โอนเข้ากระเป๋าเครดิตของเรา นะครับถ้าใครมีเทคนิคดีๆหรือประสบการณ์อะไรก็ เอามาแชร์กันได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ